สวัสดีครับวันนี้นะครับเป็นวันหนึ่งที่เรารวบรวมพนักงานเนี่ยไป hang out กันหรือปาร์ตี้นะครับทริปสนุกสนานของครอบครัว สามร้อย Garagelife Showroom นะครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมของเราดีกว่าวันนี้เป็น vlog ของ สามร้อย Garagelife Showroom หนึ่ง vlog นะครับก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็รอดูความสนุกนะครับความสนุกความฮาแล้วก็ ความเป็นหนึ่งเดียวของครอบครัวของ สามร้อย Garagelife Showroom นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปนะรถทัวร์ไปละ
พูดเปิดให้หน่อย
เปิด
ไม่ใช่อย่างนั้นดิ
เอา
เลยพูดเปิดใหม่ดิ
เปิด เมย์พูดเปิดดิลองถ่ายเมย์พูดเปิด
เปิด
ใครก็พูดได้ให้กูพูด ก็วันนี้นะครับเป็นอีกวันหนึ่งที่ทางสามร้อยกะลาของเราเนี่ย พาพนักงานไปเที่ยวเหมือนเป็นการ outing นะครับปีละครั้งเป็น party on the beach นะครับไปเที่ยวชะอำนะครับแต่ว่าที่พักไม่ติดทะเล นะครับแต่เสือกกูทำป้าย party on the beach มาแล้วไงเดี๋ยวโชว์ป้ายด้วยแต่ไม่ติดทะเลนะ
นี่ไปไหนกันเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย
ไปหัวหิน
เอาไปชะอำไม่ใช่เหรอ
ไปอ๋อชะอำนะครับ
เออชะอำ
ตอนนี้นะครับเป็นบรรยากาศของ ภายในรถทัวร์รวมตัวชาวโฉดของ สามร้อย Garagelife Showroom ก็มีทั้งแก๊ปมีทั้งทุกคนแหละที่เป็นครอบครัวของ สามร้อย Garagelife Showroom วันนี้ก็มารวบรวมกันไปที่ชะอำเดี๋ยวก็จะมีการทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นไหว้พระไปทะเลแล้วก็เข้า pool party ไม่รู้ว่าวันนี้กำลังติดให้สอนติดต่ออยู่เราจะเก็บภาพบรรยากาศรอบๆในการทำกิจกรรมครั้งนี้
ครับ เดี๋ยวเชิญเฮียด้านล่างรีวิวทำมาหาแดกคันนี้หน่อยดิ
ได้ได้
ไปถึงไปถึงก่อนนะทำมาหาแดกคันนี้หน่อยนะลดสเปคก่อนลงไปลดสเปคก่อน
เดี๋ยวกูคุยกับพ่อกูได้
เออ
นี่พ่อกูกำลังถามสเปคอยู่
หาสเปครถอยู่นะครับ
ครับ
เต๊ะเต๊ะ
ไปก่อนนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายเลย
ถ่ายวิดีโอเหรอ
เออ
นี่นะครับนี่ครับ
คุยโทรศัพท์ด้วย
เจ้าพ่อรถผิดกฎหมายรถตัดต่อรถสวมทะเบียนรถหลุดจำนำนะครับเรียบร้อยไปแล้วครับ
เรียบร้อย ปิดตำนานสามร้อย
เออเวลาปิดตลาดสามร้อยก็คลิปก็จบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า หัวหน้าโดนรวบไปแล้วครับ
เมื่อกี้ทำอะไร โอ๊ย พอแล้ว นี่กำลังช่วงเวลาที่ทะเลาะกันอยู่นะครับ ตายยัง ตายในนี้หรือตายข้างนอกตายในตายนอกคนละราคากันร้านเบอร์สิบสามผมกินประจำเลยนะครับ กุ้งต้องรอตายใน อ่า ตายในพอตายในก็จะไปตายนอกอยู่ข้างนอกราคาจะถูกลงกั้งกั้งอันนี้กั้งสดเลยยังดิ้นดิ้นอยู่เลยนะครับ กั้งทอดกระเทียมกุ้งวุ้นเส้นมีครบหมดแหละก็เหมือน เราไปทานร้านอาหารแล้วแต่แค่ร้านนี้จะมีราคาที่ย่อมเยาวกว่าแล้วก็สดกว่าในระดับหนึ่งเพราะว่ามันยังดิ้นดิ้นอยู่เลยเดี๋ยวเราจะสั่งอาหารเนี่ยทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกุ้งกั้งปูปลาหอยก็เดี๋ยวเราไปติดตามเก็บบรรยากาศต่อแล้วกัน นี่จะเป็นแผนก หน่วยอาหารนะตอนนี้กำลังเตรียมตัวเตรียมเรื่องอาหารอยู่แต่เราก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูเก็บภาพบรรยากาศต่อเนื่องนะครับจะเป็นกลุ่มที่เล่นน้ำอยู่ที่ชายหาดชะอำเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีใครเล่นน้ำบ้างได้ข่าวว่าไม่ยอมขึ้นจากน้ำเลยนะ ลงเองวิธีการเราได้บนลงนี้ แล้ววนวิ่งมาทำอย่างนี้
เวลาเลี้ยวเวลาเลี้ยว
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
นะ
อะไรนะ
เฮียกูเสากูรอดแล้วนะ กูเตรียมการดีที่สุด
หล่อเหลือเกิน
โทษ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  กูจะจำพวกมึงไว้หมดเลยทุกคนครับ
คนเปียกไม่หมด ก่อนนะนับก่อนนะ เปียก ทั้งเก้าอี้เลย เออ
มาเลยอาเมกับพี่เอมากินน้ำจะได้หายเหนื่อย มาหยิบเก้าอี้ออกสองตัวจ้าลุกขึ้นมาหยิบเก้าอี้ออกสองตัวเออ
ตลกอะไร นี่ไงคนดึง ทีมพี่อะไร อ้าว
ชื่อเวอย่าทำเรื่องอย่างนั้นเดี๋ยวมึงโดนกูเตะ ถ้าถามว่าเข้าง่ายๆแล้วบอกคนอื่นก็โอนเลยครับภาษีถ้าไม่มั่นใจหลีกทางไปครับให้ผมได้เดิน หน้าบึ้งและหน้าตึงเห็นส้นตีนผมไหมครับนั่นแหละหน้ามึง
ก็วันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายสถานที่สุดท้ายแล้ววันนี้เราขอบคุณจริงๆนะที่ทุกคนติดตามสามร้อย Garagelife Showroom นะครับทริปนี้จะมาเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีลูกค้า แล้วก็แฟนคลับของสามร้อย Garagelife Showroom ให้การสนับสนุนเพราะว่าเราก็จะไม่มียอดขายไม่มีคนติดตามไม่มีเงินมา support พนักงานไม่มีสามารถไม่มีเงินเดือนมาจ่ายพนักงานได้นะครับนั่นคือ ทุกท่านที่ดูchannel YouTube และอุดหนุนพวกเราเนี่ย มอบวันดีๆให้กับพวกเราในสามร้อย Garagelife Showroom นะครับวันนี้ก็ขอบคุณจริงๆผมเป็นตัวแทนสามร้อย Garage คนหนึ่งแล้วกันที่อยากจะขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้เป็น Thank you Party ของพนักงานภายในแต่ก็ต้องก็ได้มาจากทุกคนในนี้แล้วกันแก๊ปมีอะไรจะฝากมั่ง จัดผู้ถ่ายวิดีโออยู่
อย่างนี้ละกันอย่างอย่างทริปรอบเนี้ย เรามีลูกค้าท่านหนึ่งเขาอยากมาด้วย
ครับ
ใช่ป่ะไม่ได้สัมภาษณ์เลยนะพอดีพี่เขาพี่เขามาเราเรามากันสองคืนแต่พี่หนึ่งอ่ะมาคืนเดียวแล้วพี่หนึ่งกลับไปก่อนก็เสียดายผมนึกว่าจะอยู่ยาวก็จะ
ใช่พี่หนึ่งพี่หนึ่ง ครับ ครับ
สัมภาษณ์ว่าเอ้ยนึกอะไรนึกคึกอะไรมาด้วยอะไรเงี้ยก็ปีต่อๆไปถ้ามันใหญ่ขึ้น
ครับ
เราก็อาจจะมีจัดพาลูกค้ามาเที่ยวบ้างด้วยกันและกัน
ครับ
ก็ติดตามแล้วกัน แล้วก็ฝากสนับสนุนพวกเราต่อไปนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นบรรยากาศเก็บมาให้ดูกันสนุกสนุกขำๆแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็ถ้ามีคำหยาบมีคำพูดจาไม่เพราะอะไรก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเราเป็นวัยรุ่น ก็ต้องขอโทษไว้ที่ที่นี้ด้วย
ใช่แล้วก็เป็นเป็นงานภายใน
เป็นงานภายในนะครับก็รอดูแล้วกันปีหน้าเป็นยังไงต่อไปครับผม
นะครับ ใช่ครับฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Channel YouTube นี้ด้วยพวกเราไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ